อ่ะ ส่งงานนะผมช่างมิกรีแมพครับ วีโก้ครับ ตัวแรกเลยแปลงหน้ามาเป็นวีโก้แชมป์ ตอนนี้ แอร์ โฟร์ สองเส้น ตอนนี้มารถเดิมหมดนะครับ งานย้ายค่ายตัดไม่ดัง แล้วก็คันเร่งช้า เดี๋ยวมาดูคันเร่งกัน อันนี้คันเร่งไวๆเลย โอเค ดูเบิ้ลตัดกัน เบิ้ลตัดน้อย ดูคลิป test ออกตัวกันสักครู่ครับ สนใจสอบถามได้ครับ ช่างมิกรีแมพชัยภูมิครับครับ